ซีเกมมีช่วงเวลาบางช่วงที่ไม่ได้เปลี่ยนแค่ผลการแข่งขันเท่านั้น แต่ยังเขย่าจิตวิญญาณของกีฬาความเชื่อมั่นของแฟนๆ และความฝันของนักกีฬาด้วย และสิ่งนั้นเองที่เกิดขึ้นในวันนั้น เมื่อการแข่งขันมวยไทยแมตช์หนึ่งได้สั่นสะเทือนไปทั้งภูมิภาค กลายเป็นไฟที่ภายหลังถูกจดจำไม่ใช่แค่ในฐานะการแข่งขันธรรมดา แต่ในฐานะไฮไลท์อัปยศที่สุด สนามแข่งขันแน่นขนาดไปด้วยผู้ชม สายตาทุกคู่จับจ้องอยู่ที่เวที ทุกหัวใจเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ความภาคภูมิใจและความหวังในชัยชนะใบหน้าของนักชกทีมชาติไทยฉายชัดถึงความมั่นใจที่เกิดจากการฝึกฝนอย่างหนัก เหนื่อยและการเสียสละมานานหลายปีไม่มีใครคาดคิดเลยว่าเพียงไม่กี่นาทีต่อมา เวทีแห่งนี้จะกลายเป็นสัญลักษณ์ของข้อถกเถียงที่ผู้คนเรียกกันว่า โคตรโกง หรือการโกงอย่างร้ายแรงที่สุด ในช่วงเริ่มต้นขององค์การแข่งขันทุกอย่างดูเป็นปกตินักชกไทยแสดงฝีมืออันเป็นเอกลักษณ์ ก้าวเท้าที่รวดเร็วและความเร็วราวสายฟ้าคุมเกมเหนือคู่ชกอย่างชัดเจนทุกหมัดทุกแข้งทุกจังหวะคอลินช์สะท้อนถึงประสบการณ์และการฝึกซ้อม แฟนๆปรบมือเสียงดังเสียงโค้ชดังจากข้างเวทีและผู้บรรยายต่างพูดถึงความได้เปรียบของประเทศไทยแต่เมื่อยกการแข่งขันดำเนินไปเรื่อยๆ กลับเริ่มมีบางอย่างผิดปกติการตัดสินดูไม่ชัดเจนคะแนนชวนสับสนและท่าทางของกรรมการสร้างคำถามมากมาย สิ่งที่ปกติควรเป็นส่วนหนึ่งของเกม กลับดูน่าสงสัยเกินกว่าจะมองข้าม หลังจบยกที่ 3 เมื่อคะแนนปรากฏบนจอทั้งสนามตกอยู่ในความเงียบงันนักชกไทยที่เห็นได้ชัดว่าคุมเกมอยู่กลับถูกแสดงคะแนนตามหลังผู้ชมมองหน้ากันบางคนหยิบมือถือขึ้นมาบันทึกวิดีโอ บางคนตะโกนโวยวายและบางคนถึงกับน้ำตาคลอนี่ไม่ใช่แค่ไฟธรรมดาอีกต่อไป แต่มันคือเรื่องของศักดิ์ศรีเกียรติยศและความภาคภูมิใจของชาติโค้ชทีมไทยพยายามประท้วงเข้าไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่แต่ทุกประตูดูเหมือนจะปิดตาย ทันทีที่ระฆังสุดท้ายดังขึ้นและมีการประกาศผลเหรียญทองกลับตกเป็นของคู่ชกไม่ใช่นักชกไทยในวินาทีนั้นเสียงอื้ออึงของความไม่พอใจดังกระหึ่มไปทั่วสนาม เสียงตะโกนว่าเกิดอะไรขึ้น นี่มันโกงชัดๆ ดังก้องทุกทิศทางเพียงไม่กี่นาทีวิดีโอภาพถ่ายและความคิดเห็นก็แพร่กระจายไปทั่วโซเชียลมีเดียแฮชแท็กต่างๆติดเทรนด์อย่างรวดเร็วและทั้งเอเชียต่างตั้งคำถามว่าเป็นไปได้อย่างไรที่กีฬาศักดิ์สิทธิ์อย่างมวยไทยจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น นักชกไทยยืนเงียบอยู่มุมหนึ่งของเวที ในดวงตาไม่ได้มีแต่ความโกรธแต่เต็มไปด้วยแววของความฝันที่แตกสลาย ความพยายามตลอดหลายปีการซ้อมตั้งแต่เช้ามืดความเจ็บปวดจากอาการบาดเจ็บและการห่างไกลครอบครัวทุกอย่างดูเหมือนไร้ความหมายในชั่วขณะนั้นโค้ชโอบกอดเขาไว้แต่คำพูดใดๆก็ไม่อาจปลอบประโลมได้สมาชิกทีมคนอื่นๆก็มีคำถามเดียวกันในใจเหมือนกับแฟนๆทุกคนว่าการแข่งขันนี้ยุติธรรมจริงหรือไม่ ไม่นานเรื่องราวเบื้องหลังเริ่มถูกเปิดเผย นักวิเคราะห์บางคนชี้ว่าการเลือกกรรมการมีความน่าสงสัย บางคนตั้งคำถามต่อการตัดสินของผู้ตัดสิน และบางกระแสก็พาดพิงไปถึงความเป็นไปได้ที่ผลการแข่งขันอาจถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า คำว่า ล็อกผล กลายเป็นศูนย์กลางของทุกการถกเถียง แม้จะไม่มีการยอมรับอย่างเป็นทางการในทันที แต่หลักฐานและคลิปวิดีโอต่างๆ ก็ยิ่งตอกย้ำความสงสัยของสาธารณชน ในทุกภาพสโลโมชั่นเห็นได้ชัดถึงคะแนนที่ควรเป็นของนักชกไทย แต่กลับไม่ถูกนับ เหตุการณ์นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การแข่งขันเดียว แต่มันได้ตั้งคำถามต่อทั้งระบบ ว่ากีฬาเป็นกลางจริงหรือไม่ประเทศเล็กๆ หรือกลุ่มอำนาจบางกลุ่มสามารถมีอิทธิพลต่อผลการแข่งขันได้หรือไม่ และความพยายามของนักกีฬายังมีคุณค่าอยู่หรือเปล่า คำถามเหล่านี้ทำให้แฟนกีฬานักวิเคราะห์และอดีตนักกีฬาจำนวนมากออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก อดีตแชมป์มวยไทยหลายคนออกมาประณามการตัดสินครั้งนี้อย่างตรงไปตรงมา โดยกล่าวว่านี่คือการตบหน้ากีฬามวยไทยอย่างรุนแรง สำหรับประชาชนชาวไทยนี่ไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้ในกีฬา แต่คือการดูหมิ่นศักดิ์ศรีของชาติ หนังสือพิมพ์พาดหัวว่าเป็นการปล้นฮีโร่ รายการโทรทัศน์ถกเถียงกันอย่างดุเดือด และเยาวชนตั้งคำถามว่าหากแม้แต่บนเวทีระดับนานาชาติก็ยังไม่มีความยุติธรรม แล้วความพยายามจะมีความหมายอะไร นี่คือช่วงเวลาที่กีฬาเผยให้เห็นด้านมืดของการเมือง อำนาจและผลประโยชน์ ทีมชาติไทยได้ยื่นประท้วงอย่างเป็นทางการ พร้อมหลักฐานวิดีโอและคำให้การขอให้มีการทบทวนคำตัดสินแม้ตามกฎแล้วการเปลี่ยนผลการแข่งขันจะเป็นเรื่องยาก แต่ความพยายามในการเปิดเผยความจริงยังคงดำเนินต่อไป องค์กรนานาชาติให้คำมั่นว่าจะมีการสอบสวน แต่แฟนๆ ต่างรู้ดีว่าคำสัญญาเช่นนี้มักจะค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลา ท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือความสูญเสียที่แท้จริงไม่ใช่แค่เหรียญทองหนึ่งเหรียญ แต่คือความเชื่อมั่นความเชื่อมั่นที่ผูกแฟนๆเข้ากับกีฬาความศรัทธาที่ผลักดันให้นักกีฬาสู้จนสุดใจ และความภาคภูมิใจที่ชาติหนึ่งมีต่อฮีโร่ของตน เมื่อสิ่งเหล่านี้ถูกทำลายบาดแผลไม่ได้อยู่แค่บนร่างกายแต่ลึกลงไปถึงหัวใจ หลังเหตุการณ์นี้นักชกรุ่นเยาว์หลายคนออกมาแสดงความผิดหวังผ่านโซเชียลมีเดีย บางคนบอกว่ายังรักกีฬานี้แต่ไม่เชื่อมั่นในระบบบางคนเรียกร้องความโปร่งใสมากขึ้น และบางคนถึงกับบอกว่าหากไม่มีความยุติธรรม พวกเขาอาจพิจารณาถอนตัวจากการแข่งขันระดับนานาชาติ คำพูดเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าปัญหานี้รุนแรงเพียงใด มวยไทยซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมเกียรติยศและประเพณีของไทยต้องเผชิญกับบททดสอบอันขมขื่นในวันนั้น แม้จิตวิญญาณของกีฬาจะไม่อาจถูกทำลายได้ทั้งหมด แต่เหตุการณ์เช่นนี้ย่อมสร้างรอยด่างพร้อยให้กับชื่อเสียง คำถามจึงไม่ใช่ว่าเกิดอะไรขึ้นในไฟต์นั้น แต่คือบทเรียนอะไรที่ควรถูกนำไปใช้ในอนาคต กีฬาอยู่ได้ด้วยความยุติธรรมเท่านั้น เมื่อใดที่นักกีฬาก้าวขึ้นเวที เขาไม่ได้สู้เพื่อตัวเองเท่านั้น แต่สู้เพื่อประเทศครอบครัวและความฝันหากความพยายามนั้นถูกปล้นไปบนโต๊ะตัดสิน นั่นไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้ของเขา แต่คือความพ่ายแพ้ของทั้งกีฬาสิ่งที่เกิดขึ้นกับทีมไทยทำให้โลกต้องตั้งคำถามว่า หากปราศจากความโปร่งใสและความซื่อสัตย์กีฬาใดจะยืนหยัดได้นานแค่ไหน ในที่สุดเมื่อเวลาผ่านไปไฟต์นี้อาจถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ในฐานะหนึ่งในข้อถกเถียง แต่สำหรับผู้ที่เห็นน้ำตาไหลในสนาม ได้ยินเสียงกรีดร้องที่ไร้เสียงของนักชก และได้เห็นหัวใจของคนทั้งชาติแตกสลาย พวกเขาจะไม่มีวันลืมเหตุการณ์นี้คือเครื่องเตือนใจว่า กีฬาไม่ใช่แค่ความบันเทิงแต่คือสัญญาแห่งความเชื่อมั่น และเมื่อสัญญานั้นถูกทำลายบาดแผลจะยังคงอยู่ไปอีกหลายชั่วอายุคน บางทีวันหนึ่งความจริงอาจถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์ บางทีแสงแห่งความยุติธรรมอาจส่องมา หรือบางทีเหตุการณ์นี้อาจสอนให้เรารู้ว่า การเรียกร้องความยุติธรรมไม่ควรหยุด เพราะหากเราเลือกความเงียบการโกงจะกลายเป็นเรื่องปกติ และในวันนั้นเหรียญทองใด ๆ ก็จะไม่ใช่ทองแท้แต่เป็นเพียงสัญลักษณ์ที่กลวงเปล่าเท่านั้น